<laughs> วันนี้เราให้น้องมาดูแลนะฮะ แหม เดี๋ยวขอแก้คาวก่อน <laughs> มากินลวกจิ้มน่องลายกับผักสดๆ หลังบ้านกันครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกใส่พริกลงไป ผงชูรส ข้าวคั่ว น้ำปลา ใส่ดีลงไป จากนั้นตักน้ำซุปใส่ อันนี้เป็นน้ำซุปขี้เพี้ยอยู่แล้ว ใส่ผักชีใบเลื่อย <laughs> วันนี้เราให้น้องมาดูแลนะฮะ แหม เดี๋ยวขอแก้คาวก่อน <laughs> วันสงกรานต์ต้องพิเศษหน่อย หอม โอ้โห วันนี้เราแบบน่องลายเลย ลวกจิ้ม
มาแล้วค่ะ
นี่ผักมาเสิร์ฟแล้ว ดูแลดีมาก มีบรรเลงเพลงด้วย <laughs> ฮะ โอ้โห ไม่ต้องลวกนานนะฮะ อ๋อ พอก่อนผัก โห ดู โอ้โห ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ตากล้อง โอ้โห ดู น่องลาย อื้อหือ สุดยอด แหม ดูแลดีจริงๆ เดี๋ยวทิปหนักๆ นะ <laughs> มา ขอบคุณครับ หอม โอ้ย เมนูสงกรานต์ครับเพื่อนๆ อยากจะให้ผมทำเมนูอะไรนะ คลิปต่อไป ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ อันนี้เป็นน่องลายลวกจิ้ม แซ่บมาก เต็มเครื่อง